ครับวันนี้มาควังประวัติตาเว้ยแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดปีเองครับ มาจากมหาสารคามมามาเกณฑ์กิจนาอยู่เป็นสิบปีครับมาเกณฑ์มากิจนาจนว่าเกือบทุก เกือบเกือบตายมาไล่หนเลยครับในป่า เดี๋ยวเดี๋ยวมาควังเลยครับ เอาเลย ใช่ลืมเลย
เออตอนนั้นผมมาอยู่อำเภอเกาะลันตา ผมมาจากจังหวัดมหาสารคามผมไม่เคยรู้เลยว่าผม ว่าแกนกินหน้าเป็นพันปือ ยังมีคนมาจันทบุรี ลูกน้องของกำนันที่จันทบุรีส่งคนมาสามคน มาให้ผมขึ้นห้าแกนกินหน้าที่เกาะลันตามีไม้ ผมก็พาเขาขึ้น พาขึ้นไปก็เขาก็ไปพบต้นเกตมาที่หน้าที่มีเกณฑ์นั่นเนาะ เขาจะรู้เลย พวกที่ทำชำนาญนั้นก่อนต้นนั้นลงนั้น มีเกณฑ์ ต้นต้นในที่ติดเกณฑ์นั้นในรากของไม้หอมนั้นไม้กฤษณานั้น น้ำเชื่อของมันจะมียางเป็นเส้นที่ดำดำก็ขอนลงมาต้นนั้นติด ติดตั้งแต่รากขึ้นถึงกิ่งถึงปลายเลย เกณฑ์เกณฑ์หน้าไม่ใช่เป็นเกณฑ์เหมือนไม้ธรรมดามันเป็นยางของไม้ ยางของมันจะหอม ในทุนส่งขึ้นไปห้ากระได้ย่างเต็มเป่าไม้ ได้คุณเป็นเส้นเหมือนนั้นนั่นห้ากอลันตา เลี้ยงพวกครัวโหลด แต่พ่ออยู่อยู่เหล่าพวกที่พาผมขึ้นไปโกลันตานี้เขาก็ได้พอต้องควรคนเที่ยวเจ็ดพันเขาก็ลบบานไป พออยู่อยู่ไม่ได้สักเดือนเขาก็พาเสบียงมาห้าผมเหล่าที่โกลันตา มีนายทุนมาด้วยที่นี่ ผมชื่อ บางสันมาข้าวอิสลามอยู่กอนี ก็เลยข้าวในพม่าไปลานองไปก้อเฉียก ก้อเฉียกนั้น มันติดเขตแดนพม่าถูกหยิก แต่เขาไม่ทำไรทหารพม่าก็ไม่ทำไร เถ่าเกไม่ให้ผมลบกับกับเผื่อน ก็เลยเขาส่งไปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไปที่เขื่อนวังน้ำโจร ผลหัวหินประจวบไป ไปพักโรงแรม ที่ปราณบุรีโรงแรมปราณบุรี อยู่สองวันกันนายทุนพาขึ้นไปนายทุนไม่ขึ้นให้พวกเราขึ้นไป ขึ้นไปบนดอยนู่นไปติดกับกะเลียง พม่ากับไทยโตเด่นกำแพงสูงมีน้ำตกอยู่ขึ้นไปตั้งเปล่าอยู่ บนดอย <coughs> เดินเดินห้าพบไม้ก็ได้ไม้พอสมควร เสียงย่างแรงเลย ขนาดว่า ช้างช้างป่านะมากินไม้ไฟ อยู่ข้างพวกพวกผมนี่ ส่องไฟไปช้างป่าวิ่งมาลงมาดังป๊อบ มาซ้ำที่ตัววิ่งเราก็เล่นลงไปอยู่ หุบเขา ที่ริมคลองลึก ช้างก็เลยลบไปทีบเสบียงเราข้าวสารป่าปองอะไรกระจัดกระจาย หมดเสบียงเลย เราก็ออกลบมาตั้งหลักไหม มาซื้อเสบียง ขึ้นไปลาววันที่สองขึ้นไป ไปอยู่จุดเดิม ผมว่า ลูกน้องสามสี่คนนี้นี่ผมเป็นนายหัวเขา ผมบอกว่า มาที่นี่เราระวังตัวให้มาก อาท่านในป่านี้รุนแรง ผมก็เลยบอกลูกน้องคนที่หุงข้าวนั้น มึงอย่าเอาถ้วยเอาชามเอาข้าว ไปล้างในคลองเป็นอันขาดล้างหม้อก็ ก็อย่าไปล้างให้น้ำหม้อน้ำอาหาร ปลามากมายเลยปลาอยู่ในวังในวังที่บนดอยนู่น มากมายเด็กนั้นมันไม่ฟังมันไปล้างล้างหม้อที่หุงข้าวนั้นดำหม้อลอยไปในน้ำในคลองเนาะ พ่อขำมานั้นเสือนั่นเนาะมาเวียน บึ้มบ่มบึ้มบ่มบึ้มบ่ม เราก็ไม่ได้รับได้นอนเลย ก็ไม่มีไรผ่านผลไปคืนสองสามคืนห้าแกงกินหน้าได้ ตอนที่เกิดเรื่องนี้นั้นเพราะนายทุนนั้นเลยมันเอาเบียร์ไปให้ทหารไอเลเซียทหารของพม่าในหัวใหญ่ของมัน มันมันปั่นกันไม่เท่า ฝ่ายนูมันไม่ได้เบียร์แต่ฝ่ายที่เอาเบียร์มันไม่ปั่นเผื่อน พวกผมก็เลยเกิดเรื่องกันเกิดเรื่องใหญ่โต มันยิ่งกิ่งไม้มันยิงพวกเราออกจากในป่ามันไม่ยิงเราเลยมันยิงให้ออกไปแต่เราก็ไม่ออก พอหลุงชาวมาไปห้าเหล่าพอพบไม้เกตหน้ามากะ ดง นั่น ป้านั่นมีไม้เกตหน้ามา ก็เราไปทำ ตอนนั้นนั้น ไปพบ ผ้าเต็นนั้น คุมระเบิดคุมอะไร เราก็เข้าไปเล่สองคน ลูกน้องของผมสองคน มึงเล่ที่อะไรอยู่ไงตายผ้าคลุมนั้นนะผ้าเต็นคุมอะไรมึงไปเล่ให้ชัดเจนดิผมก็บอก เฮ้ยมาเล่นี่บางชั้นมาเล่นี่นะวะ นี่อะไรนะ พ่อผมเล่นั้นหลับปืนนั้น ทราบว่า สี่ห้าพันกระบอกไม่รู้อะไรตัวอะไร
ครับ ครับเดี๋ยวแป๊บเดียวกับนี่มันเป็นเรื่องมา
ไปพบอุปสรรค
สี่ห้าสิบปีแล้วใช่ไหมใช่
น่านเสียเลยครับ
นานแล้วครับนี่ครับเรื่องตั้งมือสมัยใช่วัยรุ่นเลยครับนี่แกแกเก้าสิบแล้วครับ
เออนี่ก็เอาสิบเรื่องแล้ว
ครับนี่เราให้กว้างกับเรื่องเขากับไม่ใช่ว่าเรื่องนู้นอะไรครับ
เออเรื่องเก่าๆนั่นเนาะเรื่องเก่า
ครับ
เด็กนั้นนั้น ผมเองนี่ปะ มันบอกกับพวกผมว่า พวกพวกท่านนั้นต้องออกจากป่าไปในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้กลางคืนก็ต้องไปเลยไปเลยเนาะ ออกมาเลย มันยิงเกือบที่พาตัวไม่โหลด ตายสี่คนมันยิงในเรือนะ
อืม
พวกเราที่ออกไปนั้นตายสี่คน ก็ลบมาที่ละนองพอลบมาละนองต้นนั้นได้หมายฮิตนึงแต่คนนี้
ได้ ได้ ได้อีกเดียวมา
อืมได้หมายห้องคนละฮิตละฮิตนี่ตาย จากทหารพม่ามันยิง ตอนนั้นเนี่ยปีพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบนะตอนผมไปห้านะเนาะ ไม่ใช่เดียวนะเนาะ
ครับ
ตอนผมเป็นวัยรุ่น
สี่สิบว่าปีประมาณ
เออสี่สิบเรื่องปีแล้วนั่น <coughs> ก็เลยออกมาปลอดภัย มาส่งผมลาว ลบบ้านไปเร็วอีกไม่กี่วันตามมาหาผมลาว พาผมไปคาเบน
ไปที่กาเมเรารอบต่อไปนี่
เออไปคาเบน <coughs> ขี่รถจากกรุงเทพไปจังหวัดตราด พ่อ เขาส่งขึ้นคาเบนทหารคนหนึ่งทหารคาเบนพาพวกเราขึ้นไป พ่อไปไปนั้นเขายิงระเบิดกะเลียงหลบกันกับคาเบน บนบนดอยบนเขาเนาะ ผมก็เลยชะงุนใจว่า ให้เขาขึ้นผมจะท่าอยู่ตรงนี้นะจนวันค่ำ เมืองคาเบนนั้นมีไม้ห้อมจริงมีไม้กฤษณาจริงแต่มีเกณฑ์แดงทั้งหมดเลยพวกนั้นเอาลงมาผมก็พิสูจน์ว่านี่ไม่มีราคาแดงนี้นะ
อืมแกนที่ดำไหมราคาแพง
เออนอกจากเกณฑ์สีดำราคาแพงราคาเป็นเส้นตอนนั้นเส้นเรือ กิโลนึงนั้นเอาแต่เกณฑ์มันชัดๆเลย
เขาไปทำไรอะนะ
เอาไปทำน้ำหอม
ทำว่าเชียร์น้ำหอมครับ
เออ ส่งไปฝรั่งเศสส่งไปประเทศอาหรับนู้น
ครับ
เขาจะมาซื้อที่ประเทศไทยเลย ผมก็ไปแต่งไม้ให้เขาบนโรงแรมเจ็ดชั้นพวกนูมา
พวก
ไม้ผมแต่งไม้ให้เขา
ครับอาปานี้มาในอาหรับใช่ไหม
เออมาแต่อาหรับ
ครับ เขาให้จ่ายแต่งให้ครับ
เออให้แต่งให้เขาก็ให้เงิน
แต่งให้เลือแต่เขียนที่ดำครับ
ให้เงินเป็นพันเลย
เบียร์หมากกับพันอยู่นั้น
ชั่วโมงเป็นพัน แต่งไม้ให้เขาเอาไม้ออกให้เกลี้ยงออกให้เป็นสีดำเลย เขาให้เบียร์วันละพันผมอยู่แต่งให้เขาสามวันให้สามพันเบียร์สามพันมานูมากเหลือเกินสำหรับผม
ครับเบอร์สี่สิบแล้วปีที่แล้ว
อืม ห้าสิบปีมาแล้วมั้งไม่ใช่สี่สิบนานมาแล้ว
ครับ
<coughs> ก็เลย พ่อเขาเอาไม้ นายทุน พอเขาได้มาแล้วเขาก็ขึ้นเครื่องบินลบอาหรับ
ถึงหลังจากนั้นใจไปที่ไหนแล้ว
หลังจากนั้นชายก็มาลบมาห้าลูกห้าเมีย
เรามาที่บ้านเนี่ย
เอ่อลบมาบ้านที่เกาะลันตา
ครับ
มีนายทุนที่นี้ลาว เป็นเต่าเกอยู่
ครับ
เกก็รู้เรื่องเรื่องแกนเกนหน้านี่กันนายหัวทิว
อ๋อ
คนเกิดอำเภออำเภอเกาะลันตานี่นายหัวทิว
ก็ป้าใจไปไหนลาวเดียวนะ
ที่ผ้าชาย ไปสตูล
ไปสตูลแล้วครับรอบนี้ก็ไปห้าไม้เกณฑ์นะ
ไปสตูล ทั้งทั้งที่ผมก็ไม่เคยเห็นเกาะลูเตาอยู่ตรงไหน
ก็ตารูเตาครับ
เออเกาะตาลูเตาแดนมาเลเซียนั่นแหละ
ครับ
ก็พ่อไป ไปไปนั้น หัวหน้าอุทยานเป็นคนอีสานกันแลกกันรู้เรื่อง
ครับ
หัวหน้าอุทยานเป็นคนเป็นคนอุบลราชธานี
ครับสมัยนั้นนะครับนี่ครับ
เออสมัยนู้นเลยสมัยนู้นสมัยห้าสิบปีที่ผ่านมาเนาะ
ลาวประวัติสมัยก่อนครับ
พอขึ้นไปนั้นมีอุปสรรค ก็รู้ตะอูนั่นเนาะอาถรรพ์มากเหลือเกิน
ครับคนแต่แรกก็เรียกตารูเตาครับ
อืม ก็รู้เตา
ครับ
ก็รู้เตา เขาส่งนักโทษไทยไปอยู่ก็รู้เตา
ครับ
ตอนนั้นนั่น มีทั้งงัว มีทั้งควายป่ามีทั้งพี่อะไรเดินไปยังพบกระดูกคนเลยไปห้าไม้นะเนาะ
ครับเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว
อืม เฮ้ยนึกกลัวขึ้นมา เวลาเวลาพอผมกับลูกน้องเดินไปวันนี้มันยังมีโอ้
มีเสียงดังขึ้นมาเลยครับ
มีเสียงดังขึ้นมาแสดง
คิดเล่เล่เบอร์สมัยห้าสิบปีที่แล้วกับร้อนนั้นเลย
ความร้อนนั้นเลือหล่นเลือเกินแต่ผมก็สมาธิดีอยู่เลย เนาะ
ไปกันกี่คนล่ะรอบนี้
ไปกันห้าคน
ห้าคนครับ
เออไปกันห้าคน
ไปถึงเกาะตารุเตาที่สตูลครับเพื่อหาไม้เกณฑ์กิจนาไม้โอมครับ
อืม อืมผมก็ผมก็ย่างเล็กๆหน่อยๆสำหรับขึ้นป่าขึ้นเขานะเนาะ เบิกป่าเบิกเข้าโคตร พระแม่ธรณีทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์กันล้อเป็นผู้ให้กำเนิดมา อย่าลงโทษเราเถอะ พี่สางขากแดงอะไร ข้อเจ้าดงเจ้าป่าเบิกป่าเบิก ให้เราครอง อย่าให้มีอุปสรรคได้ห้าหมาย สี่วัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยข้อเก่าข้อนั้น
เวลาไปบันนี้ไปโคนไม้เลยบันนี้เอาไม้แกนกฤษณาต้องเสียตังค์กันไหมสมัยนั้นใช่
ไม่เสียเลย
เดี๋ยวก็ไปเสียตังค์ให้เจ้าของที่เจ้าเลย
โอ้เสียเลยนายทุนเป็นผู้เสีย
อ๋อนายทุนเป็นผู้เสียกับบีนั้นตำรวจสมัยนั้นก็เขาจับกับแต่ว่าไม่เสียตังค์เสียเลย
เขาจับ ได้หมายมาแล้วครับเขาจับ
อืม ได้ทิ้งประมาณกี่ต้นได้ทั้งหมดไปเถงประมาณสิบต้นนะ
ไปที่หนึ่งถ้าถ้าต้นไม่ติด ต้นเดียวนั้นก็ได้แล้วคนเจ็ดแปดหมื่น
โอ้ราคาดีมากครับเอาไปทำน้ำหอม
มันมีราคาหมายกิจเกณฑ์กิจนานี่มันดังมา นานแท้แล้ว
ไปสตูลได้กี่ต้นล่ะตกลงรอบหลังเนี่ย
ไปรอบเล็กได้ได้ช่องตน
อืม
ได้คนหนึ่ง หกเจ็ดพัน
ครับมา
ก็ลบบ้าน เพราะว่าเราต้องสัญญา บอกกับเฒ่าเกว่าขึ้นไป สามวันถ้าไม่ได้ลงลบมา
ครับ
ถ้ามีไม้จะอยู่ ในลาวแล้วเป็นสิบวันก็อยู่ได้
ครับ
ถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรนั่นเนาะ ก็ลงมา ตอนที่สองนี่เขาก็มาหาผม เที่ยวที่สามนะเนาะ เที่ยวที่สามเขาก็มาหา ทางมาเลเซียว่า ไม่ต้องเอาแกนเลยพอลุง ฟันเอาทั้งต้นเลย ถ้าต้นไม่ติดนะฮะให้เอาเมเตา
อืม
เอาสะเก็ดไม้ทั้งต้นใส่กระสอบ ลงมาเลย
อืม
อ่าก็เลยไฟฟันเอาไปเล่ต้นนั้นติด ติดไม่มีเกณฑ์แต่ว่า เกณฑ์ของมันอยู่ตามเปลือก ตามเพ แสดงว่าติดมันไม่เป็นโกนมันมันมันกระจายทั่วทั้งต้น
อ๋อกระจายตัวทางต้น
เออผมเป็นคนรู้ ผมรู้เลยว่าต้นนี้มีมีเชื้อน้ำหอมมี
ครับเพราะใช่แกทำมาหลายสิบปีเลยครับช่วงนั้นช่วงนี้ได้ไปหาหลังๆนี่ครับมีประสบการณ์มา
เออ ก็เลยฟันเอาแต่เกล็ดทั้งต้นนู้นได้สิบเอ็ดกระสอบ
อืม
ค่ายเกล็ดใหม่เขาบอกว่าให้กิโลได้เจ็ดร้อย
ครับ
ค่ายใหม่ทั้งต้นนี่กี่เล็ดที
อืม
ได้สิบเอ็ดกระสอบ พอได้เร็วก็เอาลงมาค้นกัน เลือถูกมาที่โกเลตงโกเลตงนั้นอยู่โตเดนมาเลเซีย
ครับ
อ่า
เสร็จภารกิจนี้ครับได้คนกี่บาทละรอบนี้
ไม่ได้ตามที่เป้าหมาย
อ๋อ
เพราะว่าพอเอาลงมานั้น ลูกผีนายทุนนายทุนที่ส่งเราขึ้นเขานั้นเออบางท่านนึกว่า
ครับ
กรมป่าไม้จังหวัดสตูลข้อไปค่ายเอง
อืม
เรื่องมันนั่น ตกลงป่าไม้พาไปค่ายให้เขาไม่จับก็เหมือนจับเหมือนกันแหละเขาจะห้าประโยชน์กับเราเหมือนกัน
อืม ใช่
เออเขาเป็นผู้รักผู้ใหญ่
ครับก็ยำวันนี้เมื่อห้าสิบปีที่แล้วครับ
เออห้าสิบปีนู้
ครับ หลังจากห้าที่นี้ไปห้าที่ในลาวใช่
หยุดเลย
หลังจากนั้นก็ยึดเลยใช่ไหม
เออผมหยุด
ครับ พอทุกวันนั้นเบียร์ก็ไม่ได้กลับไปเหนื่อยอยู่ไม่รู้กี่วัน
เบียร์ได้ ได้คุณห้าพัน
แต่คุณ เออ
เขาให้เราไปเช่าโรงแรม โฮเทลสตูล
กับเทนที่ว่าได้หมากเนาะถึงก็มาได้อีกนึงบอกว่าเพนบันนั้นนะคือโทรกันบางที
เออ มาได้เฮ็ดหนึ่ง โทเท
ครับ
แล้วอันตรายด้วยมีแต่เหลือง
ครับเดี๋ยวพอว่าหลังจากนี้เดี๋ยวตอนต่อไปมากว้าง ตาตาเราเรื่องนู้นเรากับบางทีไปเรือวันดำแล้วก็ทำให้นู้กับ ทำให้โกโก้ทำให้สงครามเนี่ยแกเคยท่านเบอร์เด็กๆกับจะให้แกเล่าให้กว้างเราครับสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปครับ